สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ คงมีสื่อภาพแบบนี้อยู่ในมือกันแล้วใช่ไหมคะ สื่อภาพนี้เป็นตัวช่วยในการสื่อสารกับเด็กถึงขั้นตอนการแปรงฟันที่ครบถ้วน 7 ตำแหน่ง ก่อนอื่นให้เด็กๆคุ้นเคยกับภาพเพื่อกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น จากนั้นให้นำสื่อภาพไปแขวนไว้ในจุดที่เด็กแปรงฟันเป็นประจำ ได้แก่ เหนืออ่างล้างหน้า หรือผนังห้องนอน ในระดับสายตาของเด็กแต่ละคน ให้มองเห็นภาพชัดเจนขณะแปรงฟัน สำหรับเด็กเล็ก แนะนำให้ผู้ปกครองแปรงให้จนถึงอายุ 8 ขวบ เมื่อถึงเวลาแปรงฟันให้บีบยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ปริมาณตามอายุเตรียมไว้ สามารถดูปริมาณที่เหมาะสมกับอายุได้จากสื่อภาพ ในขณะแปรงให้ใช้นิ้วชี้ของมืออีกข้าง เปิดกระพุ้งแก้มให้มองเห็นผิวฟัน แล้วแปรงผิวฟันให้ครบ 3 ด้านคือ ด้านนอก ด้านบดเคี้ยว และด้านใน จัดเด็กในท่านอน ป้องกันเด็กยกมือขึ้นปัด จากนั้นชี้ให้เด็กเห็นตำแหน่งตามภาพที่กำลังจะแปรง ใช้เวลาแปรงตำแหน่งละ 15 วินาที ให้ทั่วทั้งด้านนอก ด้านบดเคี้ยว และด้านใน เมื่อแปรงเสร็จแต่ละตำแหน่งให้หยุดพักเพื่อให้เด็กย้ายภาพตุ๊กตาจากซ้ายไปขวา กลับมาแปรงในตำแหน่งถัดลงมา ทำซ้ำเรื่อยๆ ตำแหน่งละ 15 วินาที จนครบทุกตำแหน่ง จะรวมเวลาได้เท่ากับ 2 นาทีพอดีค่ะ สำหรับเด็กที่เริ่มแปรงฟันได้เอง ผู้ปกครองสามารถใช้สื่อภาพนี้ในการสอนให้เด็กแปรงฟันได้อย่างทั่วถึงทุกตำแหน่ง ผู้ปกครองสามารถใช้นิ้วเปิดกระพุ้งแก้มช่วยในบางตำแหน่ง ทำซ้ำเรื่อยๆ ตำแหน่งละ 15 วินาที จนครบทุกตำแหน่ง จะรวมเวลาได้เท่ากับ 2 นาทีพอดีค่ะ ควรตรวจความสะอาดหลังแปรง โดยเฉพาะฟันกรามที่มักผุบ่อยๆ แปรงฟันก่อนไปโรงเรียนและก่อนนอนทุกวัน พบทันตแพทย์ทุก 6 เดือน แล้วพบกันใหม่ค่ะ